สวัสดีครับอยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับมาข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับล่าสุดนะครับเวอร์จิลฟานไดนะครับหลังจากโดนใบแดงนัดนิวคาสเซิลไปนะครับผมก็ถูก FA ตั้งข้อหาเพิ่มเติมนะในกรณีใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะครับหรือดูถูกผู้ตัดสินนั่นเองนะครับผมอันนี้นะฮะก็ต้อง มีการชี้แจงนะครับผมซึ่งฟานไดเนี่ยจะมีเวลาแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะครับที่จะ ชี้แจงในข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับแต่ที่แน่ครับฟานไดนัดหน้านะโดนแบนแน่ๆแล้ว1นัดนะครับและถ้าจะมีโทษเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยก็อยู่ที่ FA นะครับในการตกลงบทลงโทษกันนะครับว่าฟานไดผิดจริงแค่ไหนนะครับก็ต้องดูว่าฟานไดจะชี้แจงยังไงด้วยนะครับอันนี้แฟนหงแดงทุกคนนะก็คงหวังว่าฟานไดจะรอดข้อกล่าวหานี้ไปนะครับเพราะว่าการเสียฟานไดไปนะครับในกรณีโดนแบนนะครับเรื่องใบแดงเนี่ยก็หนักหนาพอสมควรแล้วนะครับถ้ามีอะไรมากกว่านั้นหรือยาวกว่านั้นเนี่ยน่าจะเดือดร้อนแน่ๆนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันแล้วว่าฟานไดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะของเกมรับของลิเวอร์พูลนั่นเอง เป็นข่าวต่อไปนะครับพูดถึงคอนเนอร์คาร์ราเกอร์บ้างดีกว่านะครับนักเตะเชลซีคนนี้นะเรียกว่าส่วนตัวผมเองมองว่านักเตะคนนี้มีความทุ่มเทสูงมากนะคาร์ราเกอร์นะครับเวลาผมดูเชลซีเล่นนะครับผมก็มีข่าวนะครับว่าแข้งวัย 23 ปีรายนี้นะครับอาจจะถูกปล่อยตัวนะครับในรอบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับเชลซีตอนนี้มีนักเตะค่อนข้างที่เยอะมากนะครับเรียกว่าอะไรก็เพียบเหมือนกันนะครับผมล่าสุดครับเป็นเวสต์แฮมนะที่ยื่นข้อเสนอมาแล้วนะ40 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทางเชลซีเนี่ยก็ยังไม่โอเคในดีลนี้นะครับปฏิเสธไปนะครับแล้วก็มีสเปอร์อีกทีมนึงนะที่พร้อมนะครับที่จะจ่ายนะครับรับข้อเสนอที่45 ล้านปอนด์ครับผมก็ตอนนี้สเปอร์มีแววที่จะได้คาแรคเตอร์นะมากกว่าสโมสรอื่นนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้นะครับเจ้าตัวนะครับคาแรคเตอร์เนี่ยก็ออกมาพูดว่าเขามุ่งมั่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเต็มที่กับสโมสรนะครับต่อไปนะครับผมก็ยังเรียกว่าเจ้าตัวก็ยังรักสโมสรและยังอยากค้าแข้งอยู่ที่เดิมนะครับผมเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนัดคาราบาวคัพเนี่ยก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้นะครับผมก็เชื่อว่าคาแรคเตอร์ก็ยังอยากอยู่กับเชลซีครับแต่ทั้งนี้นั้นครับอย่างที่บอกครับการแข่งขันในทีมค่อนข้างสูงนะครับถ้ามีสโมสรใดยื่นข้อเสนอที่ทางสโมสรเชลซีต้องการคาแรคเตอร์ก็อาจจะต้องระเหตุระเหินนะย้ายไปอยู่สโมสรใหม่นั่นเองนะก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าคาแรคเตอร์จะได้อยู่กับเชลซีต่อไปหรือจะต้องถูกย้ายทีมออกจากเชลซีครับ โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมขอพูดถึงลูกากูบ้างดีกว่านะหลังจากที่เขาได้ย้ายไปอยู่โรม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทั้งนี้นั้นเนี่ยก่อนที่จะย้ายไปโรม่าเนี่ยมีข่าวกับยูเวนตุสนะครับในการแลกตัวระหว่างลูกากูนะครับกับมิฮาโดวิชนะครับแต่ว่าก็ไม่เกิดดีลนี้ขึ้นนะครับผมล่าสุดครับก็เป็นโรม่าที่ได้ตัวลูกากูไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็บอกว่าดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นและสำเร็จได้เพราะโจเซ่มูรินโญ่นะครับได้คุยตรงกับตัวลูกากูเองเลยนะครับซึ่งมูรินโญ่เนี่ยเขาได้หยอดคำหวานให้กับลูกากูบอกว่าโรม่าเนี่ยมีนักเตะที่ดีนะครับแต่ยังขาดอยู่อย่างเดียวก็คือนักเตะที่เป็นแชมเปี้ยนนั่นเองครับผมโอ้โหเรียกว่า คำนี้นะก็ทำให้ลูกากูเนี่ยย้ายไปอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่นะครับผมก็เรียกว่าน่าจะรู้มือวิธีการใช้งานกันอยู่แล้วนะเพราะเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับลูกากูกับโรม่านะว่าฟอร์มจะจัดจ้านร้อนแรงแค่ไหนนะครับหลังจากที่ตัวเขาเองเคยสามารถระเบิดฟอร์มได้แล้วกับอินเตอร์มิลานครับ โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะพูดถึงอาร์เซนอลบ้างดีกว่านะครับผมก็มีนะครับซินเจนโก้นะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับโทมัสปาเต้ว่าเป็นนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปนะครับอย่างที่ไม่ควรจะเป็นนะครับเพราะเขามองว่าโทมัสปาเต้เนี่ยมีความสำคัญต่อทีมมากๆและเป็นนักเตะที่เรียกว่า สำคัญนะครับและมีความสามารถ สูงนะครับซึ่งปาเต้เนี่ยถูกประเมินต่ำไปนะจากสื่อต่างๆหรือว่าแฟนบอลทั่วไปนะครับผมเขามองว่า ถ้าถามว่าปาเต้กับคาเซมิโร่เขาบอกว่าคาเซมิโร่เนี่ยแน่นอนครับเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์มามากมายนะครับแต่ถ้าให้เขาเลือกจริงๆเขาก็จะเลือกโทมัสปาเต้นะครับก็หลายๆคนก็จะรู้ว่าโทมัสปาเต้นะแข็งแกร่งนะมีการเล่นเกมรับที่ดีนะครับและฤดูกาลนี้ครับถูกโยกนะครับไปเล่นเป็นตำแหน่งแบ็คแทนนะครับหลังจากการมาของดีแคนไลท์นั่นเองนะครับก็ผมเชื่อว่าปาเต้ก็เป็นที่รักของแฟนๆอาร์เซนอลแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลนะครับไปถึงรองแชมป์ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าดีแคนไลท์มาปาเต้ก็ต้องเคลื่อนนะครับโยกตำแหน่งให้นะครับซึ่งอาจจะช่วยอาร์เซนอลในเรื่องเกมรับได้เหนียวแน่นขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะว่าปาเต้เนี่ยได้รับการ ยกย่องนะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะส่วนตัวผมก็ชอบนักเตะคนนี้เหมือนกันนะซึ่งปาเต้เนี่ยผมมองว่าเรื่องของ character ในอะไรแบบนั้นเนี่ยอาจจะน้อยนะครับแต่ความสามารถเนี่ยผมไม่เถียงนะครับผมก็ติดตามมาต่อไปครับสำหรับโทมัสปาเต้นะครับผม แล้วมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมขอพูดถึง ไลอันเทเลอร์นะครับคนนี้เป็นนักข่าวชื่อดังนะครับเขาได้ออกมาพูดนะครับว่าดีลของฟูลแลมนะครับยังไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนะครับกับลูคัสโอกัมโปสได้นะครับก็เป็นกองหน้าของเซบีย่านั่นเองนะหลังจากนะครับที่ฟูลแลมนะครับต้องเสียอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับที่ย้ายไปเล่นกับอัลอาลีนะครับในลีกซาอุเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อให้เขาเนี่ยได้กองหน้าคนใหม่มานะลาฮูอิมิเนสนะครับผมได้มาแล้วนะครับแล้วก็บวกอาดามาอัตตาโอเล่มาด้วยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังมองว่าสโมสรเนี่ยยังไม่พอนะก็ต้องการตัวของโอกัมโปสเข้ามาเสริมทีมอีกรายเช่นกันนะแต่ดีลนี้เนี่ยยังเรียกว่ายังไม่สำเร็จนะครับผมแม้กระทั่งเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะกับสโมสรยังจัดการไม่ได้นะในตอนนี้นะก็ต้องดูต่อไปครับสำหรับฟูลแลมนะครับว่าจะคว้าใครเข้ามาเพิ่มได้หรือเปล่านะ เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ